สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้ก็เจอกันเร็วๆเลยหลังจากผมได้รีวิวแกะกล่องมีดพับจาก Lazada ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมารีวิว รายละเอียดต่างๆของมีดพับเล่มนี้นะครับ สินค้าส่งมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ใส่ซองมาอย่างดี ใส่กล่องพันพลาสติกบับเบิ้ลมาอย่างดี แล้วก็มีซองไนล่อนแถมมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูสินค้ากันนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ามิติต่างๆเป็นยังไงนะครับ ซองไนล่อนก็เป็นซองไนล่อนที่มีหูร้อยกับเข็มขัดได้หลายขนาดนะครับ ตัวนี้ร้อยกับเข็มขัดได้หลายขนาดเลยครับ เพราะว่าหูเขามีความใหญ่ใหญ่ใหญ่ถึงสามเกือบสามนิ้วเลยนะครับ สามนิ้วหรือประมาณเจ็ดเซนครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ได้กับเข็มขัดกระติกน้ำได้หมดเลย เข็มขัดทหาร หรือว่าไปเข็มขัดบ้านๆนะใส่ได้เลยครับ ตัวนี้เขารองรับถึงเกือบสามนิ้วนะครับ เป็นผ้าไนล่อนนะครับ มีตีนตุ๊กแกนะครับ นี่ฮะ สะดวกสบายครับ สามารถพกพาใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าใช้ในการไปแคมปิ้งได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันครับ ภูมิใจเสนอมากเลยครับคลิปนี้ เนื่องจากว่าเป็นระบบมีดซึ่งมีความพิเศษในตัวนะครับ ซึ่งผมยังไม่มีระบบมีดตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันรอบๆใกล้ๆกันครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ สีขาวนะครับ เป็นสตินนะครับ เป็นสติน ด้าม ไม่ทราบว่าเป็น จี เท็น หรือเปล่านะครับ ด้ามเขาจะเจาะรูโชว์ลดน้ำหนักนะครับ มีด้ามเจาะรูนะครับ มีสกรูยึดหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็ตัวหมุนนะฮะ นี่นะครับ สวยครับ เฟรมก็เป็น สแตนเลสสตีลนะครับ ด้ามเป็นสีดำนะครับ นี่นะครับ เก็บมีดในด้ามนี่ตรงนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษนะครับก็คือว่า มีดตัวนี้เป็นมีดสปริงเปิดเร็วนะครับ ซึ่งผมยังไม่มี จริงๆมีอันเล็กอยู่อันหนึ่งที่เขาแถมมาให้ ระบบเดียวกันครับ เป็นระบบสปริงเปิดเร็ว นี่ฮะ จะเห็นชัดๆเลยนะครับตรงนี้ ตัวนี้เป็นปุ่มสปริงเปิดเร็ว ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ safety lock นะครับ หลังจากเรา ตัวนี้เป็นล็อกนะครับ อันนี้ถ้าเลื่อนเลื่อนลงไปก็จะเป็นปลดล็อกนะครับ ถ้าเราเลื่อนมาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะกางมีดจากสวิตช์นี้ได้นะครับ ถ้าเราจะกางเราต้องลดมาฮะ หลังจากเรากางแล้วเราก็ล็อกได้อีก เพื่อป้องกันการเปิดมีดหรือปิดมีดโดยไม่ตั้งใจนะครับ นี่นะครับสวยงามครับ เป็น stainless steel นี่นะครับ สกรูก็จะเป็นสกรูนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ตัวหมุนนะครับ จับถนัดครับ เฉพาะด้ามนะครับ มิติด้าม มิติด้ามเนี่ย ยังไม่กางมีดนะครับ มิติด้ามยังไม่กางมีดก็เอาเป๊ะๆก็ สิบสอง เซนครึ่งนะครับ ยังไม่กางมีดก็ สิบสอง เซนครึ่ง เป๊ะๆก็ถือว่าเป็นขนาดที่ผมพอใจ ถ้าคิดเป็นนิ้วก็ประมาณ เกือบๆห้านิ้วนะครับ ถ้าเซนก็ สิบสอง เซนครึ่งเป๊ะเลย นี่นะครับ สิบสอง เซนครึ่งเป๊ะเลยครับ ถ้าอยู่ในมือเราแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พอดีอ่ะ นี่นะฮะ จับถนัดมือ ไม่มีความคมนะครับ เฟรมสแตนเลส ด้ามเจาะรูครับ สวยงามครับ พอดีเลย แต่ตัวนี้มีข้อด้อยคือไม่มี grip นะครับ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นจะพกพาก็คือต้องใส่ซองไนล่อนไปนะครับ ซึ่งผมติ ผมถือว่าเป็นข้อติอย่างเดียวที่ผมมีกับมีดเล่มนี้นะครับ ระบบเปิดก็เป็นระบบเปิด สปริงเปิดเร็วครับ มี safety lock ครับ การเปิดมีดก็ต้องลด safety lock มาก่อนนะครับ ถึงจะเปิดมีดได้ นี่ฮะ ผมชอบมาก นี่นะครับ พอเราเปิดมีดแล้วเราก็ล็อกอีกที นี่นะก็สามารถล็อกได้ นี่นะครับ กางมีดแล้วมิติความยาวนะครับ ก็ยี่สิบสามเซนครับพอดีเลยฮะ ยี่สิบสามเซนก็หมายถึงว่า สิบเซนครึ่งครับใบ ใบยาวสิบเซนครึ่งด้ามสิบสองเซนครึ่งนะครับ ก็รวมยี่สิบสามเซนครึ่งเป๊ะเลย นี่นะครับ สิบเซนครึ่ง กับสิบสองเซนครึ่งนะครับ ยี่สิบสามเซนเป๊ะเลย ถือว่าเป็นมีดที่ตอบโจทย์การใช้งานนะครับของผมการพกพาและที่ผมชอบก็คือว่า เขามีเสน่ห์ที่ เขาเป็นสปริงเปิดเร็วครับ นี่นะครับ ดูอีกด้านหนึ่งครับ นี่นะครับ สวยงามครับถูกใจผมมากถ้าเรากำอยู่ในมือก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ความยาวก็สิบเซนครึ่งครับจุใจครับ ใช้แทงใช้คว้านอะไรได้ดีเพราะมีความยาวของใบมีดที่ยาวถึงสิบเซนครึ่ง ด้ามก็สิบสองเซนครึ่งนะครับรวมแล้วยี่สิบสามเซน การพับมีดเราต้องปลด safety ก่อนนะครับ ถึงจะพับได้เนี่ยฮะกดปุ่มตัวนี้ฮะ การพับมีดเราก็ลด safety ลงมาก่อนอันนี้คือล็อก ลด safety มาแล้วก็กดค้างไว้ พับมีดลงมา ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเหลือนิดเดียวเหลือสิบสองเซนครึ่ง ถ้ากลางก็เป็นยี่สิบสามเซน ถูกใจผมมากสวยงามครับสวยงามสวยงามจริงๆเลย ทีนี้เรามาดูในรายละเอียดของใบมีดกันนะครับ ใบมีดก็จะเป็นใบมีดคมเรียบนะครับ plain edge นะครับ plain edge drop drop point นะครับ ตัวนี้น่าจะโดนน้ำหรือโดนอะไรมานะผมเห็นมันก็จะเป็น เป็นตำหนิที่เป็นคล้ายๆกับสนิมนะฮะ หรือจะเป็นรอยเลอะอะไรบางอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า มันจะโดนน้ำแต่ก็คงจะเช็ดออกนะครับ เพราะว่าเป็นสเตนเลสก็จะไม่ขึ้นสนิมเกาะ อาจจะเป็นคราบน้ำอะไรเล็กน้อย นี่นะครับ ใบ สิบ เซนครึ่งนะครับ Plain Edge Drop Point นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความหนาของสันด้ามของใบมีดกันนะครับ ความหนาของใบมีดนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาตัวนี้มาวัด ความหนาของใบมีดก็อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สองจุดหนึ่ง มิล เพะๆเลยประมาณสองมิลนะฮะ เลขกลมๆ อีกทีครับ เพื่อการเพื่อการความผิดพลาดนะครับ set zero ก่อน นี่นะครับ ผมเอาที่โคนที่มีความหนา นี่นะครับ สองจุด อ๋อ กลายเป็น สองจุดห้า ไปซะงั้นนะเนี่ยนะครับ ประมาณ สองจุดสาม เซนนะครับ สองจุดสาม มิลลิเมตร ขอวัดอีกทีครับ ขอที่โคนสุดเลยนะ สองจุดสาม ครับ ประมาณ สองจุดสาม มิลลิเมตร ถือว่ามีความหนาและแข็งแรงระดับหนึ่งเลยนะครับ ความกว้างของใบมีดนะครับ เอาตรงที่กว้างที่สุดนะครับ กว้าง สอง ยี่สิบจุดหก มิลลิเมตรนะครับ ก็ประมาณ สอง เซนนะครับ ประมาณเกือบสามเซน สองเซนนิดๆ นี่ครับ ประมาณ สองจุดห้า สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ถือว่ากำลังดีครับ ถ้าเทียบกับมือเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เขามีโลโก้มาให้ด้วย ผมพยายามจะดูเป็นโลโก้อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เป็นโลโก้ของสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวเลเซอร์ไว้ว่า Stainless Steel นะครับ นี่นะครับ ลึกลงไปในเนื้อ ในเนื้อโลหะเลยนะครับ ไม่ใช่สีนะครับ ลักษณะเลเซอร์ลงไปเลย ไม่เลเซอร์ก็ปั๊มนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นเลเซอร์สมัยนี้ เป็นรูปคล้ายๆกับเสือนะครับ stainless steel นี่นะครับ ความหนาของใบ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ความกว้างของใบ สองจุดห้า นี่นะครับ ความหนาก็ สอง มิลลิเมตร ประมาณ สอง มิลลิเมตรกว่านะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ แต่ตัวนี้มีตำหนิมานิดนึง นี่นะครับ มีรอยเหมือนกับว่าเป็นสนิม ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้สามารถใช้เช็ดทำความสะอาดได้ นี่นะครับ ก็ถือว่าถูกใจผมนะครับ เป็นระบบที่ผมชอบ ซึ่งผมมีแล้วล่ะ แต่เป็นขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดใหญ่ มี safety lock นะครับ ทีนี้เราลดมีดนะครับ ก็ต้องปลดล็อกก่อน นี่นะฮะ ก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ พอเรากางมีด เราก็เราล็อก เราเปิดล็อกนะครับ นี่ครับ กางมีดออกมา นี่ฮะ พับไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ปลดตัวนี้ นี่นะครับ ถ้าเราล็อกนี่ก็ไม่กดไม่ลงนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ปลดล็อก กางมีดครับ ดีมาก แต่เวลากางก็ระมัดระวังนิดนะครับ ให้การกางของใบเนี่ยอยู่ในรัศมีที่ปลอดภัยนะฮะ กางเร็วครับ หยิบจากกระเป๋ามาปุ๊บ ปุ๊บจะใช้งานแล้วก็จับลักษณะนี้นะครับ อย่าให้มีอะไรไปขวาง รัศมีการกางของใบนะครับ นิ้วเราก็ซ่อนไว้อยู่หลังใบนะครับ อยู่ที่ด้าม กางเร็วมากครับ นี่นะครับ กางเร็วมาก ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ผมชอบนะครับ ตัวนี้ ย้ำอีกทีนะครับ ความยาวเสมอเลยนะครับ ยี่สิบสาม เซน ใบ สิบ เซนครึ่ง ด้าม สิบสอง เซนครึ่งนะครับ แล้วก็เป็นระบบสปริงเปิดเร็วนะครับ มี safety lock ตัวนี้ครับ นี่นะฮะ ถ้าเลื่อนครึ่ง นี่นะฮะ นี่ safety lock พอเราพับไป เราก็ล็อกไว้ก็จะไม่สามารถเปิดมีดได้โดยไม่ตั้งใจนะครับ ชอบตรงนี้ครับเป็น safety lock อันนี้ล็อกครับ อันนี้ปลดล็อกครับ ถ้าล็อกแล้วจะกดมีดเปิดไม่ได้นะครับ ปลดล็อกมันจะเปิดได้ โอเคครับ ก็ สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการเลือกเล่นมีดหรือก็สะสมมีดพับนะครับ ซึ่งตัวล่าสุดของผมก็จะเป็นสปริงเปิดเร็วมีล็อกนะครับ ซึ่งผมมีตัวเล็กอยู่ก็เคยรีวิวให้ดูแล้วนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ ยาวรวม ยี่สิบสาม เซนนะครับ กลางใบแล้วรวม ยี่สิบสาม เซน ใบ สิบ เซนครึ่ง ด้าม สิบสอง เซนครึ่งนะครับ เป็นสปริงเปิดเร็ว มี safety lock นะครับ ด้ามเป็นพลาสติกนะครับ จี สิบ หรือไม่ผมไม่ทราบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีซองมาให้ด้วย เอาไว้สำหรับที่จะ พกพา เพราะตัวนี้ไม่มีกริปครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ